ก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาเล่น Challenge เก็บปืนไหนได้เป็นกระบอกแรก ผมจะเล่นปืนนั้นทั้งเกมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนเครื่องบินนะ ผมก็จะไปลงท้ายๆแมปเลยนะ ตรงแถวๆเคปทาวน์นู่น น่าจะไม่ค่อยมีคน ที่เลือกลงตรงที่ไม่ค่อยมีคนเพราะว่าเราจะได้เก็บปืนได้ง่ายๆนะ ผมจะมองบนท้องฟ้าแล้วก็เดินเก็บปืนนะ จะไม่มองพื้น มันจะได้เป็นการสุ่มปืนเอา เราได้ปืนไหนเราก็จะเล่นปืนนั้นเลย ไปดูกันเลยว่าผมจะได้ปืนอะไร เราก็จะมาลงที่เคปทาวน์ น่าจะไม่มีคนแหละ ไม่เห็นมีใครมาลงเลย ไม่มีจริงด้วย ก็สวยเลยครับ เราก็จะลงบริเวณนี้แหละ แล้วก็มองบนท้องฟ้าก่อนเลย นี่นะ นี่เห็นปืนแวบๆนะ ไม่รู้ปืนอะไร เดินไปเก็บเลยดีกว่า อยู่ไหนวะ เอ้า ตะกี้ยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลย อยู่ไหนวะ เอ้าไม่เจอ <laughs> หาปืนใหม่ก็ได้ นี่ ตรงนี้ก็ไม่มี หรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วก็จะมาบ้านหลังนี้กัน ตรงนี้ก็ไม่มีเจอแต่กระสุน ปืนอยู่ไหนครับ ปืนไปไหนหมดวะเวลาต้องการน่ะ เมืองนี้มันก็กว้างจริงนะ แต่ของมันน้อยอะ มั้ง นี่เราก็ได้ปืนแม็ก10นะครับ นี่ปืนนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ รัวด้วย แต่ว่าท้ายๆเกมมันน่าจะเบานะ เพราะว่าเขามีเกราะโหดๆ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนตัวผมว่าปืนนี้มันก็โหดอยู่นะ ผมชอบเอาไปเล่นในโหมด C4 อย่างเงี้ย เอาไปดันแรงค์ C4 เนี่ย โคตรโหดเลย ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ผมชอบด้วย ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นานหรอก ก็อาจจะเล่นไกลๆกากาอยู่ นี่เราก็เก็บของไปเรื่อยๆ เราจะเล่นแค่ปืนนี้นะ เราจะไม่เปลี่ยนเด็ดขาด ตรงนี้ก็ไม่มีคนแล้วก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเก็บกระสุนกับยาไว้เยอะๆ เพราะเราไม่ได้ใช้กระสุนอื่น ถ้าเราเจออีกกระบอกหนึ่งเราก็หยิบมาอีกกระบอกหนึ่งเลย เอาไว้สลับกัน อู้อยากเล่น UMP ว่ะ แต่เราไม่ได้ นี่ เจอกระเป๋า 3ไปไหนวะ ถ้าแบบ เราซื้อนี่แล้วเดินไปเจอกระเป๋า3นี่โหโคตรเสียดายเลยนะ จะเสียดายทำไมวะเหรียญตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ แล้วก็หาเหรียญไปซื้อใหม่ได้ ตอนนี้หมอกก็บีบมาแล้วนะครับ หมอกหนึ่งมันน่าจะไม่แรงหรอก เขาเรียกหมอกอะไรอะ หมอกหรือวง ผมเรียกหมอกบีบนะ <laughs> บางคนก็ได้ยินเขาเรียกวงบีบประมาณนั้น แต่ผมเรียกหมอก มันเหมือนนะครับ แล้วก็จะเข้าวงก่อนเลย ถ้าเจอคนดักข้างหน้านี่ ผมก็ไม่มีปืนดีๆนะ เจอเห็ดกินเห็ดไปก่อนเลย เฮ้ยปืนนี้มันก็ดีอยู่ว่าไม่ได้หรอกอาจผมจะสู้เขาได้ก็ได้นะ กระเป๋าเต็มแล้วว่ะ ต้องการยา ยาสำคัญมากเลยนะ เราจะเก็บยาไป10กล่องได้เลย เพราะเราไม่ได้ใช้กระสุนอะไรเยอะขนาดนั้น ไปดูกันเลยผมจะได้กี่คิว ช่วงต้นเกมเราก็จะฟาร์มของนะครับ ให้ได้ของเยอะๆก่อน ส่วนมากก็จะฟาร์มยากับกระสุนแค่นั้นแหละ ไม่ได้หาอะไรมาก วันนี้ขอแค่คิวเดียวก็พอแล้ว ภูมิใจแล้ว <laughs> ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเนาะ ก็จะฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ เจอเหรียญเราเอาไปซื้อกระเป๋าดีกว่า กระเป๋ามันกี่เหรียญวะ 300โอ้เรามีไม่ถึงอะ หาจากไหนวะเนี่ย แถวนี้ก็ไม่มีด้วย เดินหาเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ในนี้อาจมีนะ ไม่มีจริงด้วย 500 ซื้อได้แล้ว เราก็จะได้ฟาร์มของเต็มที่นะครับทุกคน ไม่มีเป๋า3 แล้วก็จะเอายาไปด้วยนะครับ นี่กล่องใหญ่ เวลาพันยาเราจะได้พันทีเดียวเต็มเลย ถ้ากล่องเล็กมันจะพันหลายรอบนะครับ ขี้เกียจ แต่ก็เก็บมาด้วย เผื่อเลือด มันลดแค่นิดเดียว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นั่งดูผมเล่นไปนี่แหละ เพราะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็ฝึกพากย์อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงแรกๆอยู่ที่ผมเริ่มอัดคลิปเกมนะ ก็จะฝึกพากย์ไปเรื่อยๆนะครับ คนหายไปไหนหมดวะ ขอแค่คิวเดียวก็พอละ เจอกระสุนครับ ตรงนี้ก็มีอีก โอ้ยติดหน้าต่างครับ เราก็จะมาเก็บเหรียญนะครับ นี่ ก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆชิวๆนะช่วง เราไม่เจอคนนั้นเนาะ ก็ไม่รู้จะฟาร์มอะไรปืนเราก็มีแค่เนี้ย <laughs> ก็หาแค่ยาแค่นั้นแหละ กระสุนแล้วก็มีเหลือเฟือ คลิปนี้ผมว่าผมน่าจะไม่ชนะนะ น่าจะแบบไปตายช่วงท้ายๆเกมเนอะ แต่น่าจะไม่ชนะ ดูทรง ปืนนี้มันสู้ระยะไกลไม่ได้นะ ผมต้องเข้าระยะประชิดอย่างเดียว มันยิงไกลได้อยู่แหละ แต่ว่ามันเบานะครับ ส่วนมากก็จะยิงระยะประชิดนะ วงก็บีบเร็วเร็ว สักพักวงบีบเล็กลงแล้วก็จะเจอคนเยอะขึ้น แต่ตอนนี้หายไปไหนหมดไม่รู้ กับระเบิด เอามาก็ไม่ได้ใช้หรอกกับระเบิดอะจริง เราก็จะวิ่งลงเขานะ ข้างล่างน่าจะมีอยู่ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เพราะข้างบนวงมันบีบมาละ น่าจะไม่มีคนอยู่นะครับ ปืนอะไรเนี่ย แต่เราเล่นไม่ได้นะครับ นั่นไง มีไอ้วอลด้านล่าง มีคนด้วย โอ๊ย โดนยิง ผมวิ่งมาเฉยๆครับ ยิงผมทำไมครับ <laughs> มีรถด้านหลังนะครับ เฮ้ย เรารีบหลบดีกว่า คนรอบทิศเลย ตอนแรกบ่นอยากเจอคน พอเจอจริงนี่ไม่อยากเจอละ มันมาแล้วนะครับ ติดหัวเม็ดนึง ข้างล่างก็มี ข้างบนก็มี สวย เราได้1คิวแล้วนะครับ โอ้ เกาะ4ยา มีปืนที่แบบอยากเล่นเยอะเลยอะ แต่เราเล่นไม่ได้นะ ด้านล่างก็มีวงก็บีบมาแล้ว ซื้อของหน่อยละกัน ไม่รู้จะซื้ออะไรนะ <laughs> ก็ซื้อเป็นโดรนกับ อะไรก็ไม่รู้ มันจะช่วยเพิ่มความเร็วนะ
Okay.
เห็นของเยอะๆแบบเนี้ยผมไม่ค่อยใช้หรอก ผมใช้แค่ไอวอลแค่นั้น ไอวอลกับระเบิดประมาณนั้น โหวงก็บีบมาแล้ว คนก็อยู่ด้านล่างนะ เราก็จะวิ่งฉีกออกมาด้านข้าง โหเต็มเลย ถ้าเราวิ่งไปตรงนั้นก็คือตายนะครับ <laughs> ไหนอะ วงน่าจะไม่แรงเท่าไหร่ แต่ถ้ามันเข้าวงนี้แล้วมันน่าจะแรงเลยนะครับ ไปรีบไปดีกว่า ไม่อยู่แล้วจ้า แล้วก็จะวิ่งเข้าวงนะครับ เอ้ยเจอคน สะกิดมันดีกว่า เอามันตายเฉยเลย เว้ยเราโดนสะกิดแทน โหเลือดลดเลย รีบเข้าวงดีกว่าเราไม่สู้นะครับ ถ้าสู้ไป วงก็บีบเราตายเหมือนเดิมนะ โอ๊ย เลือดหายครึ่งหลอดเลย ไม่เอาไม่สู้ครับ พันยาก่อนนะ มันอยู่ไหนวะ โอ๊ย มีด้านหลังมาอีก โหตายเลย ตายเลยครับ โดนอ้อมหลังนะ โห เรามาดูเขาเล่นกัน เขาก็พันยาวิ่งชาร์จแล้วนะครับ <laughs> ไม่ดูละ เราได้ที่3นะ เกือบได้ที่1แล้วเชียว อีก2คนเอง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ